ตอนบ่ายๆพี่น้องสิเข้าบ่ายสองแล้วนะคะ ฝนก็ตกพี่น้อง เออวิดีโอก็อยากให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่สิเว้าสู่ฟังค่ะย้ายไปย้ายมาย้ายข้างหน้านี่อยากไปถ่ายอยู่ข้างนอกให้เบิ่งอยู่จ้ะแต่ว่าฝนตกค่ะพี่น้อง เออ นะคะ เอาไว้คลิปรุ่นเนาะค่ะเนาะจั่งไปเบิ่งข้างนอกเอามาเบิ่งข้างในก่อนเนาะค่ะเนาะนี่จัดสวนใหม่อีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ค่ะทางย่างเข้าไปนี่นะคะ แม่ก็เอาไอ้อิหยังก็ค่ะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เอามาไว้นี่ค่ะ ประกบกับกระถางแต่ว่าข้างบนนี่ยังบ่ถูกใจแม่ปานใดเดะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ถูกใจแม่ญ้อนหยังว่าติก็คือมันมันบ่ได้เข้าอืมตากรรมการปานใด <laughs> นะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยถูกใจแล้วค่ะ นี่นี่ค่ะหวายหวานล้วนรวยบ่เลิกนะคะ อันทางใต้นั่นนะคะรวยบ่เลิกนะคะโอ้แต่ฟังแต่ชื่อก็เหลือแหล่แล้ว <laughs> รวยไม่เลิกนะคะอันนี้ก็แม่น อ่าพวงระยานะคะ นี่ล่อนะคะ นี่ปีเนี่ย ปีสิเข้านี่นะคะ ปีหน้านี่นะคะก่อนสิปีหน้าปีใหม่นี่นะคะ เนี่ยมาลุ้นกันว่าเขาสิออกดอกหลายส่ำใดนะคะกำลังขุนเขาอยู่นะคะ ซึ่งย้ายออกจากมุมตรงนี้นะคะจำได้บ่ค่ะ ตอนแรกแม่เอาไว้อยู่นี่นะคะ ตอนนี้ตอนแรกสิจัดสวนอยู่ตรงนี้นะคะ และที่นี่แม่ว่ามันขวางทางค่ะสินั่งก็นั่งยากค่ะพี่น้องก็เลยเอาออกค่ะ เอามาไว้มุมเดียวนี่นะคะก็พอดีเพิ่นบ่เพิ่นบ่ไอ้อันนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่เน่าไปนะคะเนาะเพิ่นก็เลยติดงามอยู่เดะค่ะพี่น้องนี่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิเอาขี้งัวมาแล้วว่าสิเอาขี้งัวใส่นะคะสิเอาขี้งัวมาใส่อยู่ค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ อ่าฝนตกอยู่จ้ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีฝุ่นมีปุ๋ยหยังเลยเด้อค่ะปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆเลยเด้อพี่น้องนี่นะคะ แต่เพิ่นก็ยังยืดงามอยู่ค่ะยืดขึ้นไปสูงเติบเลยเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็มื้อนี้ก็ย้ายออกมาไว้นี่แล้วค่ะพี่น้องเออเบิ่งดูย้ายไปย้ายมาตอนตอนแรกไปอยู่พุ่นเด้อค่ะทางบันไดขึ้นพุ่นค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะพี่น้องเอาสองอย่างไปไว้หันนะคะเสน่ห์จันทร์ ขาวบ่จ้า หรือจันเงินโอ้จันขาวกับอ่าจันขาวกับอ่ากุมารดำค่ะพี่น้องบู๊ชื่อ <laughs> กุมารดำว่าซั่นโอ้ยจักอิหยังดอกแม่จำบ่ได้ค่ะอิหยังกุมารกุมารนี่ล่ะค่ะชื่อลืมนะคะ แล้วก็มุมนี้ค่ะนะคะอ่าไอ้ไอ้ไอ้ออมของเราก็กำลังขึ้นค่ะพี่น้องกำลังท้าวขึ้นนะคะ ตะกี้สิมีต้นไม้ไปพู้นเด้แม่นบ่แม่ย้านนะ <laughs> แพง แม่บวมค่ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้แม่ไปจัดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเอาเป็นคลิปรุ่นแม่สิไปเว้าสู่ฟังนะคะมื้อนี้แม่ไปย้ายกระถางแม่แม่เห็น กำแพงแม่บวมอีกแล้วนะคะ อ่าเนี่ยค่ะได้อีเข่งมาใหม่นะคะสั่งมาใหม่กำลังออกดอกเลยพี่น้องนี่ค่ะเนี่ยซ่อมดอกนะคะ สีชมพูนะคะนี่ค่ะ สั่งต้นหนึ่งเพิ่นแถมมาให้อีกต้นนะคะได้สองต้นนะคะเอ้อสิได้สั่งสีแดงอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าสีแดงแม่บ่ทันได้มีเว้าแล้วก็สิสั่งใหม่อยู่จ้ะสีแดงนะคะอยากได้นะคะได้ชมพูนะคะตามที่จริงมันเป็นสีชมพูอ่ะแม่ก็มีอยู่บ้านหลังเก่านะคะแต่เอามาซ้ำแล้วเพิ่นบ่ติดโตสัตว์ซ้ำยากเลยค่ะพี่น้องนะคะไอ้อันนี้ก็ ซื้อมาตั้งแต่งาน อ่าอ่าเกษตรพู้นล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย อ่าออกแต่มันแต่นำเพิ่นค่ะเอามาอยู่นำแม่ก็บ่ออกนะคะ <laughs> สงสัยบ่มีหยังใส่ละพี่น้องนี่ยี่เข่งก็ยังออกดอกบ่ บ่นี่ได้เลยค่ะออกตลอดนะคะออกตลอดก็ขอขอโทษออกตลอด <laughs> อันนี้ก็กวนอันนี้เขาเอิ้นกวนอิ่มด่างเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนั้นกวนอิมเขียวข้างล่างก็ด่างคือกันนะคะซึ่งก็น่าสิติดอยู่ดอกค่ะแม่ว่าแต่ว่าเป็นคือเหี่ยวแถวบุนี่เนาะนั่นอยู่ข้างในนั่นค่ะอืมนะคะ ส่วนนี้แม่ก็ตัดออกมาซ้ำติดแล้วพี่น้องเนี่ยออกมาไฟนี้นะคะสิให้เป็นกวนอิมไปเลยนะตรงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ สิเป็นแบบนี้อันนี้คือจัดใหม่เด้พี่น้องจัดใหม่นะคะ อันนี้ ตัดลงมาเลยเอามาไว้นี่ค่ะพี่น้องเอ่อผู้ด่างค่ะพี่น้องซื้อมาบักงามนะคะพี่น้องหนอนกินเบิดนะคะเหลือซ้ำนี่ล่ะค่ะอ่าส่วนยอดมาลองมาแรงแม่เอาไปนี้ไปผุนก็ติดก็สิใหญ่ขึ้นมาไว้คือเก่าล่ะค่ะอืม ไอ้กระถางว่างๆนี่พันลืมเห็นค่ะเพิ่งมื้อเช้านี่เพิ่นเหลียวเห็นไปอยู่นี่เด้นี่สิเอามาใส่ให้สุดเลยนะคะนี่กระถางที่เอาดินกอกไว้เรียบร้อยแล้วเอาเว้าแล้วก็แม่นแมวแม่นแม่นแมวติค่ะกระโดดมาใส่ต้นไม้แม่โอ้ยแมวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเอาบอนสีมาไว้ตรงนี้นะคะพี่น้องบอนสีนี่ นะคะอันนี้ได้มาใหม่นะคะพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะบอนสีแม่นะคะ นี่ตรงนี้สิเป็นบอนสีบวกกับอ่า อาโกนะคะเนาะนี่ค่ะ เมืองชายชนแม่กำลังงามนะคะมีสามใบแล้วนะคะ ซื้อมาแต่ครั้งแรกอะสองใบอ่าเพิ่นกะเน่าไปแล้วนะคะอันนั้นคือขึ้นมาใหม่ได้ค่ะสามใบนี่นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ สิเป็นแบบนี้แหละค่ะตามไปจั่งซี้เลยนะคะก็สิปล่อยวางจั่งซี้ค่ะพี่น้องเอาวางข้างเดียวค่ะ ส่วนอันนี้อ่ะเอายึดเสานี่ไว้ค่ะพี่น้อง เนี่ยลัก ลักอันข้างบักผักไส้แม่นี่แหละค่ะนี่ข้างผักไส้แม่เดี๋ยวแม่ใส่ให้เบิ่งค่ะผักไส้แม่นะคะ อ่ะนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะข้างผักไส้นะคะผลยอดนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอาอันนี้ พอยึดกันไว้เนี่ยจังน้อยตามที่จริงมันก็บ่บ่เป็นหยังดอกค่ะ อ่าบ่มีปัญหาค่ะแน่นดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ยี่เข่งก็ออกดอกเหมือนเดิมนะคะ เบิ่งฝนตกค่ะพี่น้องไปทางพุ่นบ่ได้แล้วเด้เนาะฝนตกเนาะนี่ค่ะบักเขือต้นนี้ก็ได้กินสองลูกแล้วเด้ค่ะกำลังไงอีกสองนะคะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย เขียวเปาะนะคะ หน่วยบักงามเลยนะคะ ทางเบิดก็สิได้กินอยู่สี่หน่วยห้าหน่วยอยู่เด้เนาะพี่ดอกก็เป็นอยู่นี่นะคะนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะพอได้เก็บกินอยู่เด้อืมแต่ว่าบ่บ่ได้ไปเก็บปันเพียนบ้านค่ะ เพราะว่ามันออกทีละหน่วย <laughs> นะคะ มีหน่อยก็กินสมหน่อยนะพี่น้องอ่ะนี่นะคะสิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อเว้าหยังว่าติบักฮุ่งแม่นี่คงบ่ได้เรื่องดอกค่ะพี่น้องเออ นะคะบ่บ่บ่สิบ่เป็นตาได้กินดอกค่ะบักหุ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะนะคะบ่ยืดบ่แยดเลย หน่วยทอปมือนี่นะคะ นะคะบ่ยืดบ่ยาวเลยนะคะบ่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 หน่วยบ่เป็นหน่วยหั่นน่ะแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันเป็นกระดานนั่นๆๆสิได้ตัดโลดค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ตัดเพราะว่าบ่ตัดญ้อนหยังว่าติเพราะมันเป็นร่มแต่ว่าเนี่ยสิมาตัดมากวางเอาไอ้เนี่ย เห็นบ่ค่ะใบมันไปจุดกับชายคาแล้วนี่นะคะสิเอาออกเลยเนี่ยแหละหลังจากเว้านี่แหละค่ะสิไปเอาไม้มากองออกนะคะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะห้านะคะเดี๋ยวสิดึงสิดึงใบลงนะคะ เพราะว่า <coughs> ไปไอ้อีหยังก็ค่ะ มันไปกวนไปเกียกอันนั้นไอ้ชายคาเฮานะคะนะคะ ไอ้นี่แม่สิถามว่าอัญชัน อัญชันเป็นหยังที่บ่มีชั้นอัญชันคือเป็นแบบนี้ อัญชันแบบนี้กินได้อยู่บ่พี่น้อง มันแม่นอัญชันอยู่บ่ค่ะบ่แม่นอัญชันป่าติจันนี่แบบนี้ มันละบ่เป็นห่อเป็นกีบหลายๆกีบเนาะเออ มันละเป็นแบบนี้แหมค่ะ นี่ เป็นแบนๆจั่งซี้นี่ มันบ่สมบูรณ์บ่ค่ะพี่น้อง อืมนะคะ เนี่ยก็มีหลายอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย เนี่ยนะคะ สิเก็บ เอาไปตากแดดก็บ่มีแดดดอกค่ะมื้อนี้นี่ เก็บไปกินกับแจ่วได้อยู่ค่ะนี่นี่นะคะ ดอกอัญชัน ตามที่จริงมันสิเป็นสั้นเด้เนาะ อันนี้คือเป็นแบบนี้ซั่นเด้ มันกินได้บ่ซั่นเด้ค่ะ ลูกเอามาให้ค่ะก็สิ มันสิมีสองแบบบ่พี่น้อง แบบแบบเป็นสั้นกับแบบเป็นแบบจั่งซี้บ่นี่ไหมค่ะ อืมแม่ได้เห็นแต่อัญชันแบบว่ามันห่อหลายๆน่ะแหมห่อเป็นกีบหลายๆหั้นนะความหมายเนาะ อืม นี่ค่ะ แม่ก็มาเปลี่ยนใหม่นะคะพี่น้องเอ่ออ่างบัวแม่นะคะ อ่างบัวแม่เฮ็ดใหม่อีกแล้วนะคะยับมาอยู่นำกันนี่ค่ะอวยไปฮอดพุ่นนะคะพุ่นค่ะยาวไปพุ่นเลยนะคะก็สุดพุ่นก็บ่มีหยังแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะมาแบบนี้นะคะ นี่คือข้างหัวเฮียนบ่เถาะเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นหัวเฮียนเด้เนาะอืมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราหันหัวมาทางนี้แหมจ้ะอันน่ะ ทางทิศตะวันออก อืม นี่แหละค่ะ นะคะ สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ โอ้ย อันนี้งามค่ะค่ะพี่น้องมึงดูสีแหม อืม งามดีเนาะ บ่รู้จักชื่อพี่น้อง อันนี้น้องเพิ่นเอาให้แม่มาซ้ำค่ะ ชวนชมเพิ่น อันเพาะเมล็ดบัดนี้เพิ่นก็เลยเหลือจากเพิ่นนั่นน่ะค่ะ จากเพิ่นบ่เอานะคะ เพิ่นบอกว่า พี่เอาบ่เอา อืม อันใดที่เป็นต้นไม้เอาหมด <laughs> บ่ปฏิเสธค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ก็เลยลองเอามาชำเบิ่งเอายืดขึ้นอยู่เด้พี่น้องกำลังงามเลยเด้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาฝุ่นขี้งัวใส่เนาะเร่ง <laughs> หรือสิหรือสิเปียซะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือแม่เพิ่งซ้ำมื้อเช้านะคะ อ่าซ้ำไว้ค่ะ เดี๋ยวสิเบิดพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ แต่ตาสีเหลืองก็ได้เอามาอันปักชำใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนอยากตอนมีก็อยากได้ก็ขอนำเพิ่นมานะคะพอได้แล้วก็มีหลายๆเลยค่ะ จักสิเอาไว้ไสนะคะเออ อันนี้คือมาได้มาใหม่เลยค่ะ อีเหนา นี่ค่ะ ได้มาใหม่นะคะ พี่น้องนะคะนั่นแหละค่ะ พี่น้องบ่มีหยังสิถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะ นอกจาก สวนน้อยๆนี่แหละค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาชมคลิปแม่นะคะ เข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ฝนตกแห้งแล้วค่ะ ขอตัวไปก่อนค่ะบะอ่าหวัดดีค่ะ